สวัสดีตอนเช้า อันนี้ที่นั่งทำเสร็จแล้วนะจ๊ะ เช้านี้ประมาณหกโมงกว่า จะไปบ้านตากอากาศ เพื่อ
Just nu är bäst i världen. Vad, vad tänker du själv när du läser något sånt eller hör något sånt?
เจ้าป่า เจ้าป่า เจ้าป่า
Eh, jag vet inte vad jag ska... Det...
สวยเนาะ เขามีเจ้าของนะคะ เจออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะตัวหนึ่ง จอดอีกเมืองหนึ่ง ซื้อกาแฟและขนมปัง แวะไปดูแคมปิ้งกัน ไม่มีที่จอดค่ะเต็มหมดเลยค่ะ เต็มหมดเลยค่ะ
En parkering kvar. Vilken tur vi har.
มีรถบ้าน ไม่มีที่จอดเลยค่ะ ดูลงไปจอดในสนามหญ้านู่น ก็มีร้านอาหารด้วย มีอาหารบุฟเฟ่ด้วย ดูเขาตักปลากัน โอ้ยนู่นฝั่งฟินแลนด์จ้า ตอนนี้ฟินแลนด์กับ ไปมาหาสู่กันได้แล้ว ดูเขาตากแดดกินเตะปลากัน อันนี้เขาห้ามลง เขาห้ามลงนะคะ เขาปิดไว้ ให้ลงเฉพาะที่ ที่เขาตักปลา นั่นไงเขาตักปลากระชอนใช่ไหม เขาตักกระชอน เดี๋ยวซูมให้ดูแต่ข้ามหากันไม่ได้นะตรงนี้ เพราะน้ำมันแรง แต่พูดถึงถ้าเขาสร้างสะพานที่โยกอะเนาะ <laughs> ต่างคนต่างหากันไม่ได้ตรงเนี้ยเอากระชอนตักปลาเขาก็คงมีกิจกรรมของเขาเหมือนกัน ดูนก นกร่อนเลย ทางฝั่งนู้นเขาก็ตักเหมือน ดูให้ดูนกนะนกว่อนเลยเนาะ ดูฟินแลนด์เขาตักอยู่ฝั่งโน้น ได้ไหมไม่ได้ ที่เห็นอยู่ก็คือเขาตักปลานะคะ โดยใช้กระชอนใช่ไหมเออใช่ พอได้ปลามาเขาก็เอามา ย่างสดๆขายเลยค่ะ อ๋อฟินแลนด์ฝั่งโน้นคือฟินแลนด์ ดูธงชาติเขาปลิว ฟินแลนด์เขาก็ตักเหมือนกัน ดูเสียนกนั่นเขาก็ตักเหมือนกัน เขาก็ตักขาย เหนื่อยแล้วแกนั่งแล้วคนในเรือขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้เช่านะคะเช่าที่นะคะคงประมาณร้อยสองร้อยต่อ หรือห้าสิบค่าไฟเฉยๆราคาที่ บนห้องน้ำเขามี โอ้ยได้กิน ย่างปลาค่ะดูค่ะเต็มไปหมดเลย เป็นบ้านเป็นหลังน่าจะน่าจะว่าง แต่เขาก็คงจะเอารถส่วนตัวมารถบ้านมา เขาปิ้งย่างกันนะคะตรงนั้นน่ะ ตรงมีฟืนน่ะ ย่างปลาสดๆ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้าน ร้อนของเพื่อน มีแต่สามีเขาอยู่สามีก็เพื่อน สามีและภรรยาก็เป็นเพื่อนสามีเรา เออ โน่ถึงบ้านถึงบ้านพักเพื่อนแล้ว แบบนี้ก็มี สามหลัง ดูรถเขา บี เอ็ม บี นี่นะคะ ลงไปทางนู้นก็มีหลังหนึ่ง แล้วก็ลงไปตรงนู้นก็จะเป็นท่าน้ำ เขาซื้อได้ถูกมากเลย ถูกมากๆ ถ้าขายนี่ก็ประมาณล้าน เขาซื้ออยู่ที่หกแสน เพราะลูกเพราะเขาเจ้าของเขาเสีย ลูกเขาอยู่ทางใต้สุด เขาเลยขายถูก มีแบร์เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ย นี่ลูกแบร์ อู้เยอะมากข้างในอ่ะ เคยเก็บแต่ปีแรกๆ สวยไหมคะ กำลังจะกินข้าว เขาจะทำ อะไรเนื้อกินน่ะ เราไม่กินเนื้อเนาะ เราก็จะกินเนี่ย ไก่ซื้อมา ดูกระทะเขา กระทะเขา ว้าวว้าว ดูเอานะคะ
Det var det vi tänkte. Vi hade ju... Det var inte Ikea vi hade.